ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มพี่น้องพี่น้องเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่หนึ่งพยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก หนึ่งเก้าสาม แปดห้าหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมากันหลุดนะพี่น้อง นี่ครับงวดวันศุกร์ที่หนึ่งพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกเน้นที่หก หกบมามาหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่นเพิ่นเน้นบ่ครับห้าหกเจ็ดสองสามสี่ สามกับมาอยู่แต่ว่าไปกันคนละทางเนาะพี่น้องเนาะ อันนึงไปบนอันนึงไปล่าง ครับจับคู่ก็ได้ลุดไป นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะกับเซียนไชยวานนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นให้มาตัวใดนะครับ ครับเป็นมั่วๆสัดๆจังไงบอกพี่น้อง ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะ ครับ บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง แปดกับเก้านะครับ ครับเอาเบิ่งชุดเต็มของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ครับชุดเต็มชุดวินเพิ่น แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกนะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ แปด แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ ครับ เน้นพี่น้อง ครับเน้นสี่หาง ครับกันศูนย์สี่ศูนย์ห้าพี่น้อง ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ เอาคอยเข่าคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ นะครับ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่สี่พยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนไชยวานเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้า ครับชุดเต็มชุดวิ่นมันกับแปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกนะพี่น้อง ครับจับคู่กับแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกกันศูนย์สี่ศูนย์ห้าพี่น้อง เน้นแปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาฉะนั้นเราอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้องจะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม